กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น map 99 Day นะครับผมนะการเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดและการช่วยคนที่สูญหายนะครับผมนะเรามาดูกันว่าเหตุการณ์ใน map นี้เราจะเจออะไรบ้างครับผมนะบอกไว้ก่อนว่าเจอหลายเหตุการณ์มากครับผมนะเกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะผมนะสุดท้ายจะเป็นไงรอติดตามกันเลยครับผมนะช่วงแรกก็คือหลายๆ ครั้งก็คือเราก็มาตั้งแคมป์แล้วก็ตัดต้นไม้อะไรประมาณนี้ครับผมนะซึ่งผมก็มีความคิดว่าน่าจะมี part หน้าครับผมนะที่ผมจะไม่ตั้งแคมป์แต่จะไปอยู่บ้านหลังใดหลังหนึ่งครับผมนะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยครับผมนะดูซิว่าเราจะรอดสักกี่วันแต่ว่าตอนเนี้ยเราค่อนข้างที่จะตั้งแคมป์แล้วก็จุดไฟเป็นปกติครับผมเอาแหละตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะแล้วก็ตั้งแคมป์ไฟครับโอเคตอนนี้ map เราค่อนข้างที่จะใหญ่ครับผมนะแล้วเราก็มาเก็บอาหารครับผมนะเพราะว่าเป็นการเดินทางที่ดีครับผมนะเราจะเริ่มเกมไวครับผมนะเพื่อให้เจอเหตุการณ์ที่เราคิดว่าน่าจะ <laughs> แต่ก็สนุกนะครับผมนะดูไปเรื่อยๆนะครับผมนะถ้าหากใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าหากชอบแนวนี้นะครับผมเอาแหละตอนนี้ผมก็ต้องมาเก็บอาหารแล้วก็กินอาหารนะครับผมนะซึ่งส่วนใหญ่เราจะตัดต้นไม้แล้วเก็บอาหารเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผมนะเพราะว่าเราจะออกเดินทางซะมากกว่าตอนนี้วันที่2ละ ตอนนี้ก็มีขนของกระต่ายครับผมนะก็เลยจะเอาถุงครับผมนะถุงชั้นดีมาเลยครับผมนะเพราะว่าจะได้เก็บของค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าตอนนี้เราก็ควรที่จะหาทรัพยากรที่ค่อนข้างที่จะหาให้มากที่สุดนะครับผมนะเพราะว่าดูแล้ว แมปนี้เราน่าจะบุกไปที่รังโจรนะครับผมนะซึ่งต้องดูก่อนว่าผมจะไหวหรือเปล่าถ้าถึงช่วงนั้นรอลุ้นกันนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เราควรที่จะเก็บทรัพยากรเก็บเหล็กเก็บไม้รวมถึงเก็บถ่านหรือเก็บฟืนให้มีแคมป์ไฟที่ขนาดใหญ่ที่เราควรที่จะทำได้นะซึ่งการเล่นคนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากใช่ไหมครับแต่ถ้าหากใครที่เล่นเป็นเนี่ยหลายๆคนอ่ะอยู่เป็นพันวันก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าของผมนี่มีเวลาจำกัดการทำคลิปนะครับผมนะนี่พูดตรงๆนะครับผมนะเราก็จะเล่นแบบพยายามที่จะเล่นให้มีความสุขแล้วมี entertain กับคนดูอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ตัดมาตรงนี้ครับผมนะก็มาที่แคมป์ไฟแล้วก็คือตอนเนี้ยเรากำลังที่จะทำให้ ฐานเราไม่ใช่แคมป์เราให้ใหญ่ขึ้นนะผมเท่าที่เราทำได้แล้วก็ต้องเก็บเหล็กเก็บอันนี้เพื่อจะทำอาวุธนั่นเองครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกับดักที่นอนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมนะที่มันมีผลประโยชน์กับเรา เอาเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะก็รอกันไปก่อนนะผมนะอ๋อลืมบอกไปครับผมนะว่า part หน้าผมมีกิจกรรมแจก Robux นะครับผมนะรวมมูลค่าประมาณเกือบ500 Robux ครับผมนะแค่คอมเมนต์ครับผมกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามครับผมนะแล้วคอมเมนต์ในสิ่งที่คุณคิดว่า map นั้นอะสนุกหรือไม่แล้วก็สามารถให้ข้อแนะนำได้ครับผมนะผมจะจับรางวัลผู้โชคดี3คนนะครับผมนะถ้าหากใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับผมนะ part หน้าครับผมเอาแหละมาดูกันต่อครับผมนะตอนนี้ก็ เปิดหีบครับผมนะว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า แต่ว่าของหลักๆแล้วเมื่อกี้เราเจอไฟฉายเนาะตอนนี้เราเจออะไรเอ้ยเจอขวานดีครับผมนะถือว่าดีครับผมนะตอนนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีตอนนี้วันที่3ด้วยเราเจอน้ำมันเก็บน้ำมันครับผมนะ ตอนนี้ก็ต้องมาสำรวจกันก่อนนะผมนะส่วนใหญ่ก็จะเจอน้ำมันก็ถือว่าดีจะได้แคมป์ไฟใหญ่ๆนะอะไรประมาณนี้ครับผมบ้านหลังนี้ใหญ่ดีนะครับผมนะมีทั้งถ่านน้ำมันมีทั้งเหล็กส่วนใหญ่ก็จะเจอเหล็กซะมากกว่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนะเป็นการสำรวจที่ค่อนข้างที่จะไกลบ้านนิดหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เราจะได้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมนะตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เลยมาเติมแคมป์ไฟครับผมนะให้มันใหญ่เท่าที่เราทำได้นะครับผมนะแล้วก็ส่วนเหล็กนี่แล้วก็ควรที่อ้าวมาเจอฉากนี้ครับผมนะที่ไหนสักแห่งในป่าครับผมนะในกรณีที่หากเราช่วยเด็กครับผมนะเราก็จะอาจจะเป็นการที่เพิ่มโอกาสที่ให้เรารอดนานขึ้นครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยครับผมนะจะไปดุมๆก็เสี่ยงชีวิตเอานั่นเองครับผมนะก็เลยมาเก็บทรัพยากรแล้วก็ที่พยายามก็คือเราต้องเก็บปืนนะผมนะคือการหาปืนหรือหากระสุนนะครับผมนะเพื่อจะได้ต่อกรนะผมนะเพื่อจะได้ไปช่วยเด็กอะไรประมาณนี้ <coughs> แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องหากุญแจด้วยครับผมเอาแหละตอนนี้ก็เราก็ควรที่จะเก็บทรัพยากรอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าครับผมนะหลักๆแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมนะช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่หลังๆนี่แหละครับผมนะค่อนข้างที่จะตื่นเต้นอะไรประมาณนี้ครับผมนะเอาแหละตอนนี้คืนนี้ก็จะมีคนที่จะมาบุกรุกนะครับผมนะฐานทัพเราควรที่จะป้องกันนะครับผมนะแต่ดูทรงแล้วเราน่าจะรับมือได้ครับผมนะมากสุดก็มีแค่ 2-3 คนอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้เราเตรียมรับมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอเขาบุกมาเราค่อยใส่เดี่ยวอะไรประมาณนี้ซึ่งช่วงแรกการบุกรุกนี่มันเป็นการพื้นฐานอยู่แล้วครับผมนะถ้าหากเราสู้ไม่ได้นี่คือต่อมาเราก็อาจจะสู้ไม่ได้ครับผมเอาแหละมาแล้วครับผมนะนี่ก็คือฉากซีนครับผมนะเห็นในรูปมี4คนนะครับผมนะแต่ว่าเรามาดูกันว่าเราจะเจอสักกี่คนซะมากกว่าเอาล่ะตอนนี้หันซ้ายหันขวามาดูนะครับผมนะว่ามีคนไหนที่มาบุกรุกฐานทัพเอาเจอแล้วครับผมนะ2คนนะผมซ้ายขวาตอนนี้เราก็เอาซ้ายกันก่อนนะครับผมนะตีไปเรื่อยผมนะคือการตีของเขาค่อนข้างที่จะช้ากว่าเรานะเอาล่ะเจออีกคนนึงครับผมนะแต่ถ้าหากตีเร็วแล้วเท่าเราเราสู้ไม่ไหวอันนี้พูดตรงนะเราสู้ไม่ไหวแต่ก็เป็นข้อดีครับผมนะที่เขาตีค่อนข้างที่จะช้าแล้วเลือดผมก็เหลือครึ่งหลอดครับผมขนาดเขาตีช้านะเนี่ย ถ้าเขาตีเร็วๆเท่าเราโอ้โหรับประกันนะผมนะผมสู้ไม่ไหวแน่นอนแล้วก็มาดูสิ่งของครับผมนะว่าเราควรที่จะซื้ออะไรดีเพราะว่า เราควรที่จะปกป้องกันนะผมนะแต่ว่าไม้เราไม่พอเนาะก็เลยกด โอเคตอนนี้เราเจอฐานทัพครับผมนะ น่าจะเป็นรังโจรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะมันใหญ่มากเลยครับผมนะก็เป็นการเอ้ยเราเจอเสื้อไว้ใส่เสื้อกันเถอะครับผมนะลงไปข้างล่างสำรวจดีกว่าเฮ้ยเราเจอหีบครับผมนะหีบนี้น่าจะดีแน่นอนเลยครับผมนะก็เดินไปเปิดหีบกันดีกว่าครับตอนนี้ การเปิดหีบนี้ก็รอผมนะ เพราะว่าการเปิดหีบค่อนข้างที่จะช้ามาก เอาละเราจะได้ได้ขวานนะผมนะเลเวล3นั่นเอง ขอเรียกว่าเลเวล3นะครับผมนะ น่าจะเป็นขั้นที่3นั่นแหละ ก็เปิดมาตรงนี้ดีกว่าผมว่าจะนี่ครับผมนะ เจอกองโจรขนาดใหญ่เลยครับผมนะ วิ่งหนีสิครับ ผมไม่ไหวนะ ผมไม่ไหวนะ หนีดิครับ คือมากัน4คนนะครับผมนะ พร้อมกับปืนด้วยเป็น5คนเนาะ เอาละมันแอบกัน เอ้ย <laughs> เราเจอโจร1คนนะผมอยู่เนี่ยครับผมนะ แต่ว่าเรายังไม่เสี่ยงนะครับผมนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาตีแรงหรือเปล่า แล้วเขาถือหอกด้วยไง ซึ่งถ้าหากเป็นแคมป์เนี่ยเขาถือขวานใช่ไหมอันนี้เขาถือหอก ก็หลบๆซ่อนๆกันไปก่อนนะครับ ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ดูกันไปก่อนครับตอนนี้ เอ้ย โดนกัดครับผมนะ โดนหมากัดครับ ตีครับ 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 โอ้ เกือบตุยครับ ผมเกือบตุยเพราะหมากัดครับผมนะ ไม่งั้นซวยแน่เลย ผมก็เลยยอมกินเนื้อแบบดิบๆเพราะผมนะแต่เลือดลด โอ้ ไม่คุ้ม แล้วก็เจอนกฮูกอีก มาอยู่ข้างนอกอีก เอ้ย แต่ก็ลืมไปนะครับผมนะ ว่าถ้าหากเราอยู่ข้างนอกแล้วเราวิ่งอ่ะ ต่อให้มันเห็นเรา มันก็ไม่สามารถเข้าบ้านได้เนาะ แต่ว่าตอนนั้นตื่นตระหนกหน่อย เห็นลูกตาก็เลยรีบกลับบ้านดีกว่าครับผมนะ อย่าเสี่ยงดีกว่าครับผมนะ ไม่งั้นเราตุยแน่นอนนะผมนะ อันนี้ก็เป็นฉากที่เราเกือบตุยครับผมนะ เป็นฉากที่โคตรอันตรายมากเลยนะ แต่ก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งครับผมนะว่าตอนกลับมาเราหาแบบนี้ไม่เจอ พูดตรงๆนะผมนะ หาแบบนี้ไม่เจอ แต่เราเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวกว่านี้ครับผมนะ เราติดตามกันได้เลยครับผมว่าจะเป็นเนี่ย เอาเจอโนฮูครับผมนะ จอดขนาดนี้เราก็เดินไปเลยครับผมนะ เพราะว่าโนฮูหรือกวางผีนี่เขากลัวแสงแดดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ ตอนนี้คือเราหนีโนฮูเจอหมาป่า ดี <laughs> วิ่งอย่างเดียวครับผมนะ ไม่สนอะไรเลยครับผมนะ ถ้าหากเราหยุดวิ่งนี่เรามีโอกาสที่จะตุยได้ทันที แล้วก็นี่ครับผมคือของที่เราเก็บได้ก็ใส่เลยครับผมนะ ดูทรงแล้วคือเหล็กเราอะเยอะกว่าไม้อีกครับผมนะ เพราะว่าอะไรครับผมนะ เพราะว่าเหล็กนี่มันหาค่อนข้างที่จะง่ายกว่าไม้เนาะ เพราะไม้นี่ก็คือแบบต้องตัดหรืออาจจะเดินหาของซึ่งยากกว่า อันนี้พูดตรงไปตรงมาเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับผมนะที่เห็นเหล็กได้เยอะกว่าไม้ครับผมนะ เพราะว่าเก็บตามข้างทางก็ได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้คือจะเก็บแบบเก็บเนื้อเก็บกระต่ายผมคือเก็บทรัพยากรการกินให้มากที่สุดครับผมนะ เพราะว่าอาจจะเป็นการที่ลุยแมปที่ค่อนข้างที่จะข้ามคืนข้ามวันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เพราะว่าเราพร้อมที่จะเก็บของแล้วครับผมนะ คือเก็บของในสิ่งที่เราจะไปบุกรังโจรนะครับผมนะครั้งนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับผมนะว่าเราหารังโจรไม่เจอครับผมนะ แต่ว่าเราเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่า ซึ่งเราติดตามเลยครับผมนะว่าเราเจออะไรครับผมนะ นี่ครับผมนะ คือเราทอดเนื้อเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เก็บเลยครับผมนะ เก็บใส่กระเป๋า ส่วน ส่วนคนที่นอนตุยอยู่ทั้งสองคนก็ปล่อยครับผมนะ เพราะว่าเราแทบไม่ได้นี่เราเจอกองโจรย่อมย่อมมาผมนะ เจอน่าจะสองคนนะผมนะ เจอปืนกับหอกนะผมนะ ก็เลยลังเลว่าผมจะไปบู๊เลยไหมครับผมบู๊ไปเลยครับผมนะ ตีไปเลยครับผมนะ เอาปืนกันก่อนนะผมนะ ตีปืนกันก่อนนะผมนะตอนนี้ค่ำคืนจะมืดแล้วครับผมนะ เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ เปิดหีบดีกว่าครับผมว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า ขออย่างเดียวครับผมนะ ขอปืนนะผมนะ ปืนนี่มีโอกาสที่จะทำให้เราช่วยเด็กได้ อ้าว ได้ปืนนะผม ได้ปืน ได้กระสุนนี่ก็ดีสิครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วครับผมนะ เอามืดเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ เอาไงดีครับผมนะ จะเดินไปไหนต่อ ตอนนี้ก็เก็บของกันก่อน โอเค ตอนนี้ก็ยอมรับครับผมนะว่าผมกำลังที่จะเดินหาของกันต่อไปครับผมนะ โอ้ เจอแสงครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็นไฟฟ้าครับผมนะ สำหรับการเพิ่มไฟฉาย เอ๊ะ อะไรวับๆ โอ้โห โอ้โห อยู่ใกล้ๆขนาดนี้ หนีสิครับพี่ หนีสิครับพี่ แล้วไฟฉายแม่ง ไฟฉายช็อตครับผมนะ เจอทั้งหมี เอ้ย ไม่ใช่ <coughs> โอลิมพันเจอทั้งนกฮูก เจอทั้งหมาป่า เอาวิ่งดีครับ ผมไม่สนนะ เรียกกลับบ้านเนี่ยผมนะ แล้วมันวิ่งเร็วมากเลยนะ ทำไง จะหนีทันไหม จะหนีทันไหม หนีสิ หนีสิ ผมกระโดดไปเลยครับผมนะ <laughs> ตกใจหมดเลยครับผมนะ สุดท้ายก็ตุยครับผมนะ หากใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ คลิปหน้าเป็นยังไง รอติดตามนะครับผมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตกใจหมดเลยตอนนี้